สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับผมต้นแค บ่าวอีสานพาลุยครับพ่อแม่พี่น้อง EP นี้นะครับผม กะสิพาพี่พาน้องมากินข้าวเที่ยงนะครับผม บรรยากาศข้างหลังเหมือนเดิมครับผม อยู่ท่งไฮ่ท่งนา โคกหนองนาเฮาคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง EP นี้นะครับผม น้องต้นกะนี่ได้ผักนะครับผม กะหล่ำนะครับผม แล้วกะแตงกวานะครับ แล้วกะมะเขือ แล้วกะสะเดานะครับ ยายบอกว่าเอาสะเดาไปกินกับนำเด้อพะนะ นะครับผม น้องต้นก็เลยเตรียมมาครับผม เมนูเด็ดครับ EP นี้ ก้อยกุ้งครับผม หรือว่าตำกุ้งนะครับผม นี่กุ้ง น้องต้นก็สิเลือกใส่โคกก่อนนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง มื้อวานนี้ได้บอกตานะครับผมว่าให้ใส่กุ้งในหนองสาเฮาไว้ให้แหน่เด้อพะนะ ก็เลยบอกตาใส่ไว้ก็เลยได้นะครับผม ได้มาประมาณถ้วยน้อยนะครับผม ถ้วยน้อยหนึ่ง ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดคลิปกินก้อยกุ้งหรือว่าตำกุ้งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม EP นี้กินข้าวตอนเที่ยงครับผม มาครับ บ่าวอีสานพาลุยแล้วก็ต้องมาลุยครับพ่อแม่พี่น้อง อ้าว อันดับแรกเฮากะโคกนะครับผม นี่โคก เฮาก็เลือกกุ้งก่อนละพ่อแม่พี่น้อง เลือกกุ้งใส่ก่อนเนาะ นี่กุ้ง กุ้งเป็นแน่ตายแน่ครับพ่อแม่พี่น้อง กุ้งฝอย เลือกใส่โคกไว้ เฮาก็สิตำเลยนะครับ ตำกุ้ง แฮ่ บ่แม่นตำเลย <laughs> ตำกุ้งครับผม ตำกุ้งสด ตำกุ้งสดเฮ็ดเป็นก้อยแล้วครับผม ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งดิบนะครับพี่น้อง EP นี้ก็มาคนเดียวครับผม ชายเดี่ยว ชายเดี่ยวเลยวันนี้ <coughs> น้องสาวนะครับผม น้องสาวก็ไปเรียนพิเศษนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม วันที่ 23 นะครับผม มกรานะครับ คิดอยากกินกุ้งนะครับผม อยากกินกุ้งฝอย ก็เลยบอกตาใส่กุ้งไว้ให้ ก็พอดีก็ได้นะครับ ได้ ก็เลยเอาว่าสิเอามาเฮ็ดกินนะครับผม พอสมควรแล้วเฮาก็วางไว้นะครับผม หลังจากนั้นเตรียมสากครับผม นี่สากของเฮานะครับผม นี่สาก เฮาบ่ต้องตำแหลกเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องตำแหลก กะว่าเป็นโตกินได้พอดี เดี๋ยวขออนุญาตเอาตำข้างล่างเด้อครับ ขออนุญาตตำข้างล่างเลย พ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่เห็นตอนน้องต้นตำเด้อ <laughs> เฮาก็ใส่นี่ครับ บักกอกลงไป นี่ บีบบักกอกลงไปในโครกปึ๊บ นี่ครับผม เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวหรือว่าความฝาดให้กุ้งนะครับ บ่ให้คาว มีกลิ่นคาวนะครับผม แล้วก็บีบบักนาวใส่ก่อน ของน้องต้นสิปรุงแบบนี้นะครับผม ใส่พวกเครื่องอันนี้ก่อน เครื่องเทศก่อนนะครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ นี่ อันนี้น้องต้นเตรียมมา <laughs> ฝานมาอย่างดี เอาลงไปเลย เฮาก็ใส่หัวหอม แล้วก็ต้นหอมนะครับ ใส่ลงไป เครื่องปรุงของเฮา ครับ ต่อไปเฮากะใส่พริกผงนะครับผม พริกผงลงไป เพื่อเพิ่มความเผ็ดให้กับกุ้ง เพิ่มรสชาติครับผม ให้มันดูมีสีสันนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา อุ้ย ปิดฝานะครับผม ฝาเฮาก็ตำไปเลย ตำไปเรื่อยๆ โขลกไปเรื่อยๆ นะครับผม ตำไปเรื่อยๆ ครับผม พ่อแม่พี่น้อง นี่ ผงนัว หรือว่าชูรสนะครับผม เหมือนเดิมครับ ใส่หน่อย แซ่บหน่อย ใส่หลาย แซ่บหลายครับผม นี่ ใส่ลงไปเลย ชึบ ปิดฝา การปิดฝาไว้ครับผม ฟึบ หลังจากนั้นเฮาก็เทน้ำปลานะครับผม ลงไป เทน้ำปลาลงไป ครับผม เรียบร้อย เฮาก็ตำเหมือนเดิม ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ สีสันฉูดฉาดเป็นตาแซ่บครับ ซิมเบิ่งก่อน <laughs> เข้าท่า แซ่บแล้ว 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 ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตำกุ้ง หรือว่าก้อยกุ้งนะครับผม เฮาก็เทลงไปเลยครับ กวดลงไป นี่ โอเค ครกเก็บไว้ เรียบร้อยครับผม มื้อนี้ ก้อยกุ้งนะครับผม ได้ผักสะเดามานะครับ ยายบอกว่าเอาสะเดาไปกินนำเด้อพะนะ กับอันผักนะครับผม มะเขือนะครับผม แตงกวานะครับ แล้วก็กะหล่ำ ผักกาดขาวนะครับผม ครับผม นี่แหละครับผม EP นี้นะครับ พาพี่พาน้องมากินข้าวเที่ยง ก้อยกุ้ง หรือว่าตำกุ้งนะครับผม โอ้ย ฮ้อน กินข้าวเที่ยงครับผม นำกัน กล่องข้าวอยู่ไสล่ะ นี่ครับ กล่องข้าว เตรียมมานำเลย นี่ เตรียมมาจากบ้าน ใหม่ๆ เลยครับ กินข้าวอยู่ท่งอยู่ท่า กับก้อยกุ้ง กุ้งสด นี่ อาจจะบ่สดครับผม อาจจะมีโตตาย โตเป็นผสมกัน ครับ สุดยอดเลย แลม ก้อยกุ้ง กินข้าวเที่ยงครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง คนที่บ่กินดิบ นานๆ นะครับ นานๆ กินที น้องต้นน่ะ เทื่อที่ได้กินนะครับผม อาหารแบบนี้นะ มันหายากครับ แล้วมันเทื่อสิใส่ได้ ทำง่ายๆ นะครับผม ก้อยกุ้ง หรือว่ายำกุ้ง ตำกุ้งนะครับ ยำกุ้งฝอย ก้อยกุ้ง เขาเจ้าว่า อร่อย แซ่บ สุดยอด กินข้าวเที่ยงอยู่ท่งอยู่ท่า บรรยากาศดีครับ ช่วงตอนเช้านะครับผม <coughs> ก็มีฝนน้อยๆ ฝนตกนะครับ สุดยอด นี่แหละครับ บ่าวอีสานก็ต้องกินแบบอีสานครับผม อูมามิ แซ่บครับ กะหล่ำ คำเขาคำใหญ่ๆ ครับ ตุ้ย ตุ้ย นะครับ นี่ เหี่ยเลยมากินเนี่ย ข้าวเหนียวติดมือ ก้อยกุ้ง บรรยากาศดี กินคนเดียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผักกระเดาครับ เอาพี่น้อง กระเดาขมๆ มันมีกระเดาขม กระเดาหวานนะครับ อันนี้ยาย ออกขมๆ ฝาดๆ กินน้ำกะหวาน อร่อย ผักทุกชนิดนะครับ มีประโยชน์ แซ่บ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาลุยก้อยกุ้ง คนเดียวเลยมื้อนี้ น้องสาวไปเรียน สุดยอด ทั้งกินทั้งเผ็ด ครับ ไก่ ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ การอยู่การกิน หาอยู่หากินนะครับผม แบบวิถีอีสานแบบบ้านๆ นะครับผม น้องต้นกะมาถ่ายคลิปคนเดียวมื้อนี้กะพาพี่น้องมากินก้อยกุ้ง ก้อยดิบ กุ้งดิบครับผม คลิปนี้กะขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ต้นแคบ่าวอีสานพาลุยนำแน่เด้อครับ <coughs> ฝากกดไลค์นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมพ่อแม่พี่น้อง กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ต้นแค Channel บ่าวอีสานนำแน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับ ขออนุญาตกินข้าว เจอกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่ง คอยติดตามกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม ขออนุญาตกินข้าว สวัสดีครับ บ๊ายบาย